พูดเลยครับผม อื้อหือรสชาติก็แซ่บครับผม มีหน่วยพริกไทยพร้อม นี่ครับ นี่เป็นขากระเจ้านะครับขากีครับเป็นลักษณะ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนนะครับทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกคือเก่าพี่น้อง มาพบผมกับพ่อพ่อผมอีกแล้วครับบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนครับพี่น้อง หลังจากบ่มีคลิปได้กินยังมี พี่น้องเพิ่นขอมาว่าโอ้อยากให้บ่าวอุบลกินข้าวกับลูกชายหน่อยอีกนะเด้ว่าซั่นเพิ่นอยากเห็นว่าซั่นก็เลยจัดให้ครับพี่น้องครับผมจัดให้อันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเลยครับผม มื้อนี้มากิน หมู หมูวุ้นพี่น้องเอ้ยนี่จักเขาชื่อว่าจั่งใดครับมันเป็นอาหารที่ว่า ที่เขากินยามมันคริสต์มาสเด้ครับนี่ เป็นวุ้นจังซี่ครับนี่ เป็นหมูวุ้นๆจังซี่ครับผม นี่ แต่อันช่วงนี้มันถูกครับผม ช่วงช่วงแพงเด้พี่น้องที่ช่วงเขาเจ้าอัน ยามมัน เขากินคริสต์มาสนี่แพงครับผม โลละร้อยกว่าพุ่นละพี่น้องเอ้ยแต่มื้อนี้ไปพ้อกับเมียมาเมื่อวานนี่ ถุงละสิบโคนว่าซั่นนี่เด้พี่น้อง นี่เป็นนี่ครับนี่ นี่ผมการบอกดอกอิหยังบุนี่อ่านที่ไปมันชื่ออะไร
นี่เหรอ
ครับ ไม่ตรงนี้นี่
Kokta grisfötter.
นี่แหละพี่น้องมันจะเป็นนี่แหละครับผมมันจะเป็นห่อมาสีสำเร็จรูปเลยครับมาครับ เปิดถุงก็กินได้เลยครับผมนี่ นี่ครับมันจะเป็นบุญนะสิพี่น้อง รสชาติก็แซ่บอยู่ครับ ก็จะเป็นแบบ ขากีบ้านบ้านเรานี่แหละครับผมนี่ นี่พี่น้องเนี่ย อืม นุ่มๆแซ่บๆพี่น้อง บ่เค็มบ่หยังพอดีรสชาติครับผม ปกติสิร้อยกว่าพี่น้องไม่บ่ได้มาโฆษณาให้เพิ่นเด้อเนี่ย แต่เมื่อวานไปพ้อ แพ็คหนึ่งสิบเอ็ดโคนว่าซั่นว่าก็นำตัวนี่ซ้ำเครื่องโลพุ่นแล้วพี่น้องมันติล่ะ ห้าขีดซ้ำเครื่องโลพุ่นแล้วเนาะ เครื่องโลก็สิ ร้อยกว่าก็สิห้าหกสิบเนาะอันนี้สิบคนนี่ห้อยก็เมียนเท่านั้นตัว เพราะ เมียผมมักกินนะครับ <coughs> จนลูกชายหน่อยก็หมูพะโล้ แม่ติ๊กทำให้กินอร่อยอร่อยไหมลูก
อะไรครับ
เยี่ยมมาก น้ำจิ้มเผ็ดนะลูกระวัง
ครับ
นี่พี่น้องน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด พร้อมด้วย โอ้แซ่บอยู่พี่น้อง อื้อหือ ใส่ปลาบุญมักกินแตงพี่น้อง นี่อย่างนี้เป็นวุ้นนะครับนี่เป็นก็จะวุ้นๆนะครับผม อือหือให้ก้อยกับแซ่บครับผม มีหน่วยพริกไทยพร้อม นี่ครับ นี่เป็นขากระเจ้านะครับขากีนะครับเป็นลักษณะ นี่ กินซื่อๆก็แซ่บพี่น้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยครับ โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เขาท่าพี่น้องเอ้ย บ่เข้าเด้อพี่น้องนี่มันเป็นอันนี้ครับผม เจ้าก็เจ้าเฮ็ดสูตรได้แล้วครับ เจ้าเอิ้นหมูหยังนี่พี่น้องเอ้ยแต่หั่น บอกว่าว่า หมูวุ้นว่าซั่น ส่วนมากสิมีขายอันช่วงคริสต์มาสนี่แหละครับผมที่เขาเจ้ากินกันครับ เอาผักไหมครับ
เอาครับ
โอเค ลูกไส้เราวันนี้ขอทัดแซ่บๆเลยเนี่ย กัดผักโชว์เลยลูกนี่แซ่บเลย มีใครชอบสีเหลือง
อืม
ลองสิไม่เผ็ด
อืม
แซ่บพี่น้อง เมืองไทยเฮาบ่แน่ใจเด้อครับว่าสิมีบ่มีผมบ่เคยเห็นในบ้านเฮา บ้านเฮาจะเป็นคากิจังซี่เนาะต้มพะโล้เนาะ นี่ครับคากิต้มวุ้นบ่ อืม หมูแตงพอ อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
ช่วงนี้หยุดหยุดโรงเรียนเนาะสบายเนาะ
ครับ
ปีใหม่ค่อยว่ากันเนาะ
ครับ
โอ้ขอหน่อยขออภัยพี่น้องด้วยเพื่อนแน่หน่อยพี่น้อง กินมือแล้วมันจังเนี่ยเนาะ ได้พี่น้อง มันเป็นวุ้นสิล่ะครับเนี่ย โอ้ใส่หน่อยครับ พริกอีก นี่ครับผม จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ อืม พอจะแซ่บบ่แซ่บจนโดดมือแล้วพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บๆพี่น้อง กินกับข้าวก็อร่อยกินได้ดอกก็แซ่บนี่พี่น้องเอ้ย อืม ใช่ว่าบนว่ากินแต่เมื่อคืนแบบนี้เพิ่นก็เลยว่าแม่เพิ่นต้มขาหมูว่าซั่นเพิ่นว่าขอเป็นขาหมูได้ไหมพ่อว่าซั่น ก็เลย ตามใจลูกครับผม เรียกเป็นบุญเลยพี่น้องมันบ่ได้เย็นเด้พี่น้องมันเป็นแบบว่า เอามาจากตู้เย็นนี่แหละครับซื้อมา เป็นสดๆนี่แหละครับ <coughs> นี่พี่น้อง เป็นบุญดึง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 
ดึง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 
นี่ดิพี่น้องโอ้สุดยอดเลย ไฟชิมไหม อันนี้อร่อยนะนี่ ชิมดู นิดนึง อร่อยไหม
นิดนึง
ไม่สู้พะโล้ใช่ไหม ไฟชอบพะโล้มากกว่าเหรอ
ใช่
ใช่มากพะโล้พี่น้องเอ้ย นี่ครับเป็นวุ้นนี่ครับ บ่หวานเด้พี่น้องเป็นวุ้นแซ่บครับผม พร้อมด้วยพริกสีส้ม โอ้แซ่บๆพี่น้องแซ่บ นี่กินร่อนได้แต่กระดูกเลยครับ ผมใส่ใหญ่ยังบ่ตื่นพี่น้องเอ้ย นี่ ขออภัยด้วยพี่น้องที่เปิดให้นะครับผม แต่ก็แซ่บเนาะ ขาหมูวุ้นหมดเลย อร่อยจนบอกบ่ถึกกับพี่น้องเอ้ยแซ่บ ลูกชายบ่าวอุบลนี่กินข้าวแล้วบ่กินน้ำเปล่าเลยครับกินน้ำนมครับผม เพราะเพิ่นแบบว่าเรื่องโรงเรียนนะครับส่วนมากโรงเรียนเขาให้กินฟรีใช่ไหมนมเนี่ย ที่โรงเรียนนี้ ไม่ว่าสมัยพ่อไปโรงเรียนเด้พ่อไปโรงเรียนนี่เอาตังค์ไปวัดสามบาทห้าบาทนี่เดียว ถ้าถ้าห่อห่อข้าวนี่เอาไปสามบาท ถ้าไม่ได้ห่อข้าวไปห้าบาทแต่ฟ้าไปไหมไปโรงเรียน
ไม่ที่นี่
อยู่
กินฟรี
อยู่นี่กินฟรีเด้พี่น้องมีหอนนมกินพร้อม เฮาอยู่บ้านเฮาได้ซื้อกินแล้วนมเนาะพี่น้องเนาะ มีสวัสดิการเพิ่นดีครับผม ย้อนพ่อแม่เฮ็ดงานเสียภาษีแล้วเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดอัน ลูกสบายนะครับผม อืมแซ่บเลย นี่ครับมีพริกไทยนำพี่น้องเลยเนี่ย ขาหมูวุ้นว่าติ แต่บ่าวอุบลมากินผักเด้อพี่น้องแข็งแรงครับผมนักฟุตบอล โอ้ยสุดท้ายท้ายสุดเลยบัดนี้ ขอโทษขออภัยพี่น้องบ่กินหมูเด้อพี่น้องเด้อ อืม แซ่บๆพี่น้อง นี่สุดท้ายท้ายสุดพี่น้องเลย อืม แซ่บๆพี่น้องแซ่บ นี่แหละครับพี่น้องเอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับว่าแนวกินแบบแปลกๆแบบบ้านเฮาบ่มีเนาะพี่น้องเนาะหรือสิมีอยู่ผมก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องก็เลยแต่ผมเคยกินเนาะอยู่บ้านเฮาเมืองไทยครับพี่น้อง ก็เลยมาให้ สู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะครับผม ตามคำขอครับจากพี่น้องขอมาเนาะว่า บ่เห็นคลิปกินดนแล้วว่าก็เลยมาจัดคลิปกินกับลูกชายหน่อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม สุดท้ายนี้คือเก่าคือหลังพี่น้อง เพียง ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจกับบ่าวอุบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สุดท้ายนี้ ขอให้พี่น้อง เราลำไปรวยได้อพี่น้องเด้อพบแต่ความสุขครับผม สุขสันต์วันปีใหม่นะครับผมขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยครับ สุขร่ำรวยตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเด้อครับพี่น้องครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง